ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในรายวิชาภาษา C อีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้ก็จะมากันในคำสั่งของ if นั่นเองค่ะ if นะคะมีรูปแบบการใช้คำสั่งเป็นการสั่งเงื่อนไขจะเป็นการสร้างทางเลือกให้กับโปรแกรมแสดงผลต่างๆนั่นเองค่ะ ในวันนี้ก็จะเอาคำสั่ง if นะคะมาใช้ในการเขียนโปรแกรมคำนวณหาค่ากฎของโอห์มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรแกรมกันดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตัวโปรแกรมแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ทำการเขียนตัวคำสั่งโปรแกรมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาพาอธิบายไปนะคะว่าเราใส่คำสั่งอะไรลงไปบ้างนะคะ ก็นี่นะคะบรรทัดแรกเลยก็ต้องใส่นะคะ library นะคะ conio.h นะคะ เพื่อเปิดคำสั่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง clear screen นะคะ เพื่อล้างหน้าจอ ต่อมาเราได้ทำการเปิดห้องค่ะ ห้องแรกที่เราทำการเปิดนะคะ คือห้อง char ค่ะ ตามด้วยชื่อของห้องก็คือ select นะคะระวังตัวอักษรพิเศษด้วยนะคะ เวลาใส่ในห้อง char นะคะ ห้องต่อมาที่เราทำการเปิดนะคะ คือห้อง float ค่ะ แล้วก็เป็นชื่อห้อง EIR นั่นเองค่ะ ที่เราทำการใช้ float นะคะ เพราะว่าเราจะให้ค่าที่เราใส่ลงไป แล้วก็ค่าที่หาออกมาเนี่ย เป็นเลขทศนิยมนั่นเองค่ะ คำสั่งต่อมาที่เราใส่นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งนี้ค่ะ printf นะคะ ที่เป็นแสดงข้อความปกติเลยค่ะ ในที่นี้เราได้แสดงข้อความที่เป็นเมนูเลือกหน้าต่างว่า เมื่อท่านนะคะกด E คือการหานะคะ แรงดันค่ะ หรือถ้ากด I นะคะ จะเป็นการหากระแส และถ้ากด R ค่ะ จะเป็นการหาค่าความต้านทานนั่นเองค่ะ เราก็ได้เลยค่ะ printf นะคะ ก็ backspace n นะคะ เพื่อให้ถัดบรรทัดลงมา แล้วก็ใช้คำที่เราจะให้มันแสดงขึ้นไปนี่ค่ะคำสั่งต่อมาที่เราใช้นะคะ ก็คือคำสั่ง printf ค่ะวงเล็บเปิด แล้วก็ backspace n นะคะ select your menu นะคะ ตามด้วย scanf นะคะ %c comma at แล้วก็ select ที่เป็นชื่อห้องนั่นเองค่ะ ที่เราใช้คำสั่งตัวนี้ไปนะคะ เพราะว่าเราจะให้คนที่เข้ามาจะหาค่าเนี่ย กดเลือกนะคะว่าคนนั้นต้องการที่จะหาค่าตัวไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่เป็น%c ตัวนี้เพราะว่าตัวห้องของ select นะคะ เป็น char นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นตัวหนังสือนั่นเองนะคะ ค่ะ มาถึงคำสั่งที่เราจะดูกันในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคำสั่ง if นั่นเองค่ะ คำสั่ง if นะคะ เราก็จะใช้ if นะคะ ถ้าคำสั่งถูกต้องตัวหนังสือจะเป็นสีขาวนะคะ ตามด้วยวงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็เป็นตัวแปรที่เราจะใช้นั่นเองค่ะ ก็คือ select เท่ากับเท่ากับฟันหนูนะคะ ตัว e ใหญ่ค่ะ ฟันหนู ใส่ or ค่ะ แล้วก็ select เท่ากับเท่ากับฟันหนู e เล็ก แล้วก็ฟันหนูนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ฟันหนูนะคะ มันก็จะ ตัวคำสั่งทั้งหมดมันก็จะไปทั้งหมดนะคะ มันจะไม่แสดงแค่ตัวอักษรตัวเดียวนะคะ ส่วนคำสั่ง or ก็คือจะเป็นคำสั่งที่ว่าจะกดตัว e ใหญ่ก็ได้ แล้วก็จะกดตัว e เล็กก็ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ข้อสังเกตคำสั่งของ if นะคะ เราต้องทำการใส่ปีกาด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการกำหนดขอบเขตค่ะ ว่าให้คำสั่งนี้ทำงานแค่ภายใต้ขอบเขตเท่านี้ค่ะ ก็ภายในคำสั่ง if นะคะ ที่เราจะหากันตัวแรกเลยคือหาค่าแรงดันนะคะ ก็คำสั่งที่เราใช้ก็จะมี printf นะคะ please enter i ก็คือให้ใส่ค่าของกระแสนะคะ แล้วก็ scanf ค่ะ %f ก็คือเป็นเลขทศนิยมที่เราจะใช้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อห้องของ i ก็คือกระแสที่เราได้เขียนลงไปนะคะคำสั่งที่ 2 ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจาก i เป็น r คือค่าความต้านทานนะคะ แล้วก็ %f ค่ะ สแกนในคำสั่งของ scanf ค่ะ ใส่ %f แล้วก็ใส่ชื่อห้องของ r นะคะ แล้วก็ใส่สูตรเข้าไปค่ะ e เท่ากับ i คูณ r นะคะ ในนี่คือสูตรของการหาแรงดันเองค่ะ แล้วก็ printf ค่ะ your voltage นะคะ เท่ากับ %f คูณ %f นะคะ เท่ากับ %f แล้วก็จะเป็นค่านะคะ แล้วก็คอมมานะคะ เป็นชื่อห้องนะคะ ต้องใส่เรียงตามค่าที่เราจะใส่ลงไปนะคะ ก็คือแรงดันนะคะ I คูณ R นะคะ ค่าแรกที่เราจะใส่ก็คือค่า I ค่ะ ก็ใส่ห้อง I ตามด้วยห้อง R คำตอบออกมาเป็นห้อง E นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งภายใต้ของ if ที่เราจะหาค่าแรงดันนั่นเองค่ะ ส่วนอีก 2 ห้องนะคะ ก็จะใช้คำสั่งไม่ต่างกันเลยค่ะ ก็จะเป็นสูตร อันนี้ก็จะเป็นสูตรการคำนวณหากระแสนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสูตรคำนวณหาค่าความต้านทานค่ะ ก็จะไม่มี ก็จะได้เปลี่ยนตรงแค่ว่าให้ป้อนค่าตัวไหนเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นสูตรคำนวณ แล้วก็ตามด้วยลำดับห้องที่เรากรอกเลขนั่นเองค่ะ ทั้ง 2 ตัวคำสั่งเลย นะคะ แล้วก็ค่าความต้านทานนะคะ ก็คือใส่ E ตามด้วย I นะคะทำการหารกันค่ะ ก็จะค่าโอห์มออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าผลลัพธ์กันค่ะว่าจะเป็นยังไงลองกดดูนะคะ success ค่ะ ขึ้นหน้าโปรแกรมค่ะนี่ค่ะ ก็จะขึ้นเมนูที่เรากรอกไปค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะหา e ค่ะ ก็ทำการกด e ใหญ่ไปค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องก็จะขึ้นมา please enter ค่า i นะคะ เราจะใช้เป็น 100 นะคะ ส่วนค่าความต้านทานนะคะ เราจะใช้เป็น 2 ค่ะ กด enter มาก็จะได้เป็น your voltage นะคะ เท่ากับ 100 คูณ 2 นะคะ เท่ากับ 200 โวลต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่เป็นตัว e เล็กนะคะ ว่าจะได้ไหม นี่นะคะ ถ้าเราใส่เป็นตัว o นะคะ เราก็สามารถใช้เป็นตัว e ใหญ่หรือตัว e เล็ก เป็นตัวแปรที่เรากำหนดในคำสั่ง if ได้ค่ะ ก็จะเอาค่าเท่ากันนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะไปดูหาค่ากระแสค่ะ I ใหญ่นะคะ ก็จะเป็น 100 หาร 33 นะคะ ออกมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ 100 หาร 33 เท่ากับ 3.030303 แอมแปร์นะคะในหน่วยของทศนิยมในอันนี้คำสั่งนะคะ ก็แต่ตัวโปรแกรมค่ะ จะแสดงแค่ทศนิยม 6 หลักนะคะ จะไม่แสดงน้อยหรือมากกว่านั้นค่ะ จะแสดงทศนิยม 6 หลักเลยเดี๋ยวเราไปลองใส่ตัว i ใหญ่ เอ้ย i เล็กกันค่ะ ใส่ค่าเดิมนะคะ จะได้รู้ นี่ค่ะ เช็คความถูกต้องนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหาค่าความต้านทานนั่นเองค่ะ สูตรนะคะก็คือ E หาร I นั่นเองค่ะ เราก็จะเลือก R นะคะ R ใหญ่ค่ะ ใส่แรงดันค่ะ เราก็จะใส่10 ค่ะ ส่วนกระแสเราจะใส่สัก 2 นะคะ รันออกมาก็นี่ค่ะ เท่ากับ 5 โอห์มนะคะ เดี๋ยวเราลองเป็น R เล็กบ้างค่ะ ใส่เท่ากันเลยนะคะ 10 กระแสใส่ 2 ออกมาก็จะเป็น 5 โอห์มค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ